สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำของหวานอร่อยๆนะคะ เป็นขนมหวานที่อร่อยและทำง่ายนะคะ ก็คือครองแครงมะม่วงค่ะ จิ๊บเอามะม่วงมาทำครองแครงนะคะ อร่อยเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คือมีความหอมของมะม่วง มีความเนื้อหนึบหนับของครองแครงนะคะ เข้ากันกับน้ำกะทิมากๆเลยค่ะ จิ๊บอยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ รับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ มะม่วงสุกค่ะ เอาเปลือกออกแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเอาใส่เครื่องปั่นค่ะ 150 กรัมนะ ใช้มะม่วงสุกพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นแป๊บเดียวก็ละเอียดแล้วค่ะ นี่เราก็จะได้เนื้อมะม่วงละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จิ๊บจะเทใส่หม้อนะคะ จิ๊บจะต้มให้ร้อนนะคะ เพราะว่าเวลานำไปใส่แป้งเนี่ย เนื้อมะม่วงจะต้องร้อนนะคะ จิ๊บก็จะใส่หม้อไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ต้มให้ร้อนค่ะ เอาแค่พอร้อนก็พอนะคะ ไม่ต้องให้งวดมากค่ะ ต่อไปค่ะ แป้งมัน 80 กรัม วันนี้จิ๊บจะใส่แป้งข้าวเหนียวด้วยนะคะ 20 กรัม จะให้ออกแนวกึ่งครองแครงกึ่งบัวลอยนะคะ แต่ความหนึบก็จะเป็นครองแครงมากกว่านะ เพราะว่าใส่แป้งมันเยอะกว่านะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วตักมะม่วงที่เราต้มไว้ที่ยังร้อนๆอยู่ลงไปเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ก็ใช้พยางผสมให้เข้ากันค่ะ พอเขาเริ่มอุ่นๆก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ นวดให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ให้แป้งนุ่มมือค่ะ ก็ค่อยๆตักใส่ทีละน้อยนะคะ ทีละช้อนหรือทีละทัพพีก็ได้ค่ะ ทยอยใส่จนแป้งเขาเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ เนื้อแป้งประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ก็จะกดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปทำตัวหนอนกันค่ะ ระหว่างที่เราทำจิ๊บก็จะใช้ผ้าคลุมไว้กันแป้งแห้งด้วยนะคะ ใช้พิมพ์ครองแครงค่ะ โรยแป้งมันกันติดนะคะ จิ๊บก็จะโรยบนพิมพ์ด้วย แล้วก็โรยบนถาดหรือจานที่เราจะวางแป้งด้วยนะคะ แล้วเราก็หยิบแป้งออกมาคลึงเป็นเส้นนะคะ นี่คือเป็นเส้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดให้เป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เราอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะ จิ๊บก็ตัดชิ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะเอาคลุกกับแป้งก่อนที่จะเอามากดบนพิมพ์นะคะ แล้วก็นี่กดบนพิมพ์ให้เป็นตัวหนอนแบบนี้เลยค่ะ นี่เราก็จะได้แป้งครองแครงแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆทำไปจนหมดเลยค่ะ ถ้าแป้งเขาแข็งไปเขาก็จะขาดนะคะ กดออกมาก็จะได้ไม่เป็นรูปนะคะ เขาก็จะแตกค่ะ เราก็สามารถเติมเนื้อมะม่วงที่เหลือได้ หรือถ้าเนื้อมะม่วงหมด เราก็สามารถเติมน้ำร้อนลงไปในแป้ง แล้วก็นวดใหม่ แล้วก็กดใหม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จิ๊บก็ทำมาจนหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำไปต้มกันค่ะ ตั้งน้ำนะคะ ต้มให้เดือดค่ะ แล้วใส่แป้งครองแครงลงไปต้มให้สุกค่ะ ก็ทยอยใส่ลงไปนะคะ ถ้าแป้งครองแครงเขาสุกเขาจะค่อยๆลอยขึ้นมานะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแป้งมันเนี่ยเขาจะต้มสุกยากนิดนึง จิ๊บก็จะต้มต่อไปอีก5นาทีเพื่อให้เขาสุกดีนะคะ พอเขาลอยขึ้นมาเสร็จแล้วก็ต้มต่ออีก5นาทีค่ะ พอผ่านไป5นาทีนะคะ เราก็จะได้แป้งครองแครงแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะตักครองแครงขึ้นพักไว้ในน้ำเย็นนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำเย็นก็ได้ค่ะ แต่จิ๊บใช้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เราก็จะแช่ครองแครงไว้ในน้ำแบบนี้นะคะ แล้วพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราไปทำน้ำกะทิกันค่ะ จิ๊บใส่น้ำ 400 ml ค่ะ ใส่ในหม้อเลยนะคะ ใส่กะทิกล่อง 250 ml หรือ 1 กล่องนะคะ ใส่ใบเตย 1 ใบ แล้วก็ต้มให้เดือดค่ะ ใบเตยจะได้มีกลิ่นหอมออกมา พอเดือดแล้วใส่น้ำตาลทราย 100-150 กรัมตามชอบนะคะ ค่อยๆใส่ ถ้าไม่หวานเติมได้ค่ะ แล้วจิ๊บใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เกลือกับน้ำตาลละลายนะคะ ใครจะต้มต่อให้ใบเตยส่งกลิ่นหอมออกมาก็ได้นะคะ หรือใครจะใส่แป้งครองแครงเลยก็ได้ค่ะ จิ๊บก็จะใส่แป้งครองแครงมะม่วงลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะพักไว้ให้เย็นก่อน หรือกินแบบอุ่นๆก็ได้นะคะ จิ๊บก็จะตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยค่ะ สูตรนี้จะเสิร์ฟได้ประมาณ 2-3 ถ้วยนะคะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ จิ๊บจะโรยงาขาวคั่วตามชอบนะคะ ชอบมากก็ใส่มากได้เลยค่ะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยนะคะ ครองแครงมะม่วง เนื้อหนุบหนุบหนับหนับหอมหวานอร่อยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ใครจะใส่น้ำแข็งลงไปก็ได้นะคะ จะได้สดชื่นนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ